สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเปลี่ยน เขาเรียกว่า ปั๊มน้ำเข้าของเครื่องซักผ้าซัมซุงขนาด แปดจุดห้า กิโลกรัม เราทำได้คุณก็ทำได้ครับ ลองดูนะครับ แต่ขั้นตอนแรกก็ต้องดูว่าที่ตัวหมายเลขเนี่ย ดี ซี หกสองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง สี่ ตรงกับเครื่องที่เราสั่งมาหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนแรก ก็เปิด เปิดน็อตออกที่ครอบออกให้เสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้น็อตอยู่ประมาณสองตัว เปิดเสร็จแล้วก็เก็บ เก็บน็อตไว้ให้ดีนะครับ นะฮะแล้วก็เก็บไว้ตรงนี้ ไขควงแล้วก็วางไปได้เลย ตรงนี้งัด งัดขึ้นมานะครับสองข้าง อืม ก็ดึงออกมาเลย มากโอ้ดึงออกมาเลยนิดหน่อยแล้วก็ขยับขยับ อ่าออกละแล้วก็จะเจอตัวเก่าที่อยู่ข้างใน ดูหมายเลขว่ามันตรงกันหรือเปล่า ก็ตรงกัน ไม่ใช่นะครับ ถอดปลั๊กสีฟ้าออกอันนี้คือคือตัววาล์วน้ำของซัมซุงขนาด แปดจุดห้า ลิตรนะครับ ดึงปลั๊กสองข้างออกเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงดึงดึงออกมาเลยนะครับปึ๊ดเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ นี่คือตัวเก่าเสร็จจากนั้นก็ตัวตัวใหม่ ตัวใหม่ที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ราคาก็ประมาณ สองร้อย บาทรวมค่าส่งนะครับก็ลองดูใส่เข้าไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กจึ๊บเสียบปลั๊กจึ๊บอ่าถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ปิดปิดฝาครอบไปเลย ง่ายๆ นี่ฮะ ไม่ยุ่งยาก นะฮะให้ลงล็อก ให้ลงล็อกเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ขันน็อต ที่เราเก็บไว้ ให้เรียบร้อย ก็ถือว่า เป็นอันเสร็จ นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ก็ต่อสายน้ำได้เลย แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้อง มีไอตัวเทปพันเกลียวนะครับมาใส่นะครับ จบแล้วครับสำหรับวิดีโอนี้ เราทำได้คุณก็ทำได้ครับผม สวัสดีครับ